บรรยากาศฝนตกๆครับ นี่ หลังจากซนกินอิ่มนอนหลับ ฝนลงเม็ดนะครับรินๆนะครับผมเนาะ พอดีกับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูช่างนะครับผมนะมาเก็บ กระเบื้องนิดๆใน ตัวบ้านนะครับในห้องน้ำเนาะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ ฟ้าเป็นน้ำเลยครับ FC นี่ลงรินๆนะครับลุงเดียเดินเนาะ เราไปดูช่างหน่อย อันนี้มาเก็บ กระเบื้องในห้องน้ำหรือว่าเก็บอะไร เรื่องงานเก็บนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเกือบจะสมบูรณ์ 100% เกือบปีแล้วไม่เจอหน้าช่าง โอ้ยกระเบื้อง2แผ่น อ๋อเหลือสองแผ่นเนี้ยเนาะ
มีใต้เคาน์เตอร์ด้วยนะตัวลูกตั้งมันนะ
อ๋อ ตรงนี้2แผ่น แล้วใต้เคาน์เตอร์กี่แผ่น ฮะ
อืม
ใต้เคาน์เตอร์
นี่ฮะตัวนี้
ก็ขอบเนี้ยนะ ห้องอื่นเสร็จแล้ว
เหลือห้องนี้กับห้องล่างห้องล่าง
อ๋อ โอ้โหกระเบื้อง2แผ่นน้ำมัน 2,000
อยู่ไกลเท่าไหร่ก็ต้องไป
เหลือเก็บนิดเดียว นี่ตัวห้องน้ำแล้วก็หน้าเคาน์เตอร์นะครับผมเคาน์เตอร์ล่างห้องครัว มันเก็บขอบนะครับเล็กๆน้อยๆ เราตากผ้าเกะกะไหม
ไม่เกะกะครับ
ไม่เกะกะเนาะ
จะมาเมื่อวาน
เมื่อวานก็ตกหนักเมื่อวานไม่มาน่ะดีแล้ว เมื่อวานป่านนี้ยังไม่หยุดเลยนะ นี่งานเจ๊จำปีนี่หยุดเลย จบเลย พายุเข้า ไม่เป็นไรครับงานภายในนะครับผมเนาะเก็บตกนิดๆน้อยๆนะครับงานภายใน ถึงฝนตกก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ของเจจำปีเรียบร้อยครับผม ดีไว้เตลุ่มต่อหม้อไว้แล้วนะครับผมเนาะ เสร็จครับ แต่ฝนมันหยุดให้นะครับ กาข้าวแบบการก่อดินนะครับเตมันจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตรงบางที่เขาแรงมากเขาไม่ยอมง่าย191 มันงานนี้คือบางสิ่งบางอย่างก็มองว่าเห็นว่าสิ่งบางอย่างคือบางสิ่งบางอย่างคือเขา คือหลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมแต่คนนี้มีงานเยอะๆแต่บางสิ่งบางอย่าง
โอ้ย บ้านเด็กดื้อสบายเหรอฮะ ต้องเขา นี่ นอนเล่นแต่ตูดอยู่นะครับตรงเขา โอ้ยนอนข้าง ตัวอาหารเลยครับผม นี่บ้านตรงเก้า เป็น มรดกบุญรอดนะครับผม โอนกรรมสิทธิ์ให้ทองข้าวเรียบร้อยแล้ว ไม่ค่อยได้ใต้กันนะครับทองข้าวเนาะ เป็นน้องอยู่สบายดีครับผม นี่ดูกับเมื่อวานปอจิตากับปอเอกนะครับลงหาปลากัน ไม่ได้ แต่พอเช้านี้ดูครับ ลอยเต็มบ่อหมดครับ นี่ไม่ได้ลงไดเวอร์นะครับไอ้ ตำน้ำโพนะครับกลัวมันจะนกน้ำนะ แต่น่าจะรอดได้แล้วครับผม แต่ว่าตกนักๆเลยวันแรกมีสิทธิ์กับผมนกน้ำได้ แต่นี่น่าจะปลอดภัยแล้วน่าจะปรับสภาพได้แล้ว ยังไม่ยึดที่ครับแม่ใหญ่เจ้ากล้องหน้า เสร็จจากแปลงนี้ไปแปลงนู้นต่อครับ ก็อัปเดตงานจังนะครับผมเนาะวันนี้ ก็จังเข้างานมาเก็บนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ ไม่รู้จะเอาเต็นท์ไปส่งได้ไหมครับผมวันนี้โอ้ย โอเคนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดตามโฆษณานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม